สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลย วันนี้ผมก็อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ แล้วก็ นอนนอกบ้าน นอนนอกบ้านของผมก็คือการนอนในรถครับ นี่ครับก็คือรถที่ผมเอาไว้สำหรับเป็นยานพาหนะไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆ หรือไม่ก็ เดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ คันนี้ก็คือรถผมนะครับ ปรับแต่งมาเป็นรถนอนนะฮะ ใช้ชีวิตในการท่องเที่ยวไปตามจังหวัดต่างๆ ก็ว่าได้ เป็นรถ ISUZU ครับ เป็นรถกระบะตอนเดียวนะครับ แล้วก็ ปรับแต่งใส่หลังคาแคริบอย นี่ ใส่หลังคาแคริบอยสามารถนอนข้างหลังได้นะฮะ เดี๋ยวไปหาที่นอนกันดีกว่านะครับ ไปจอด ตรงที่ ลานกว้างๆเนาะเพราะว่า เราอาจจะ นอนตรงนี้เดี๋ยวเช้ามามีรถมาพลุกพล่านนะฮะเพราะตรงนี้มันเป็นหน้าห้องน้ำ แล้วก็ หาที่นอนโดยที่มันห่างผู้ห่างคนนิดนึงเพราะว่าปั๊มนี่ก็ลานกว้างอยู่นะครับมาไปหาที่นอนเอากว้างๆเนาะ โอเคเดี๋ยวไปหาที่นอนก่อน นี่ครับได้ที่จอดนอนแล้ว แล้วก็จอดนอนตรงนี้แหละนะฮะ แล้วก็ เข้าหลังรถ ตอนนี้ก็ ดูบรรยากาศกันโอ้โหบรรยากาศโดยรวมๆนี่ <laughs> น่านอนไหมฮะดูดิบรรยากาศดีนะฮะ ปั๊มก็จะมีสถานที่กว้างๆเนาะเราก็ดูปั๊มที่กว้างๆที่จอดนอนแบบสบายๆ ถ้าอากาศ หนาวๆนะครับผมก็ไม่ได้ปั่นแอร์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอากาศร้อนๆนะครับผมก็ปั่นแอร์นอนนะครับเพราะว่ารถผมเนี่ยก็จะ มีหลังคาแล้วก็มีแอร์อยู่ด้านหลังนะครับปรับแต่งมาก็หลังคาก็ประมาณ 18,000 นะครับแอร์ที่ติดตั้งมาก็ประมาณ 13,000 แอร์ก็เป็น แอร์มือหนึ่งนะครับ แต่ว่าใช้คอมตัวเดียวกับข้างหน้าเลยนะคือ คอมใช้ตัวเดียวกันต่อท่อแยกมามีแอร์อยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ข้างในห้องนอนของผมนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องล็อกรถก่อนนะ แล้วก็ถ้าเราจะติดเครื่องนอนเนี่ยนะฮะเราก็มีกุญแจสำรองอีกดอกหนึ่งเอาไว้สำหรับล็อกรถนะครับ นี่ เดี๋ยวพาเข้าไปในรถครับ นี่ก็คือด้านหลังรถของผม หลังคาแคดดี้บอยเปิดมาก็โอ้โหนี่ก็คือที่นอนของผมครับเดี๋ยวเข้าไปกัน อันนี้ก็คือที่ล็อกประตูของผมอึ๊บ <laughs> ล็อกประตูได้ตรงนี้เป็นกุญแจล็อกนะฮะทำตัวล็อกไว้แล้วก็คือข้างในนี้ก็จะรกๆนิดนึงเพราะว่า เวลาที่ ผม นอนเนี่ยก็คือจะนอนตรงนี้แหละครับนะฮะ นอนในรถนี่แหละนี่ก็คือที่นอนของผม นอนสบายนะ เบาะอันนี้ทำมาประมาณ ราคา 3,000นะครับ มันจะสามารถแบ่งได้นะ ตรงกลางเนี่ยมันสามารถแยกออกมาได้นะครับ แยกซ้ายแยกขวาได้ แล้วก็สามารถเก็บลงไว้ที่บ้านได้นะครับ เบาะอันนี้มันจะ หนาอยู่ประมาณ นิ้วกว่าๆเนี่ยครับ มันเป็นอย่างเงี้ยนะนิ้วครึ่งได้นะฮะ เป็นนุ่มๆนะ เป็นเบาะนุ่มๆนะครับ เพราะถ้าเรานอนกับพื้นเนี่ยมันจะไม่เหมาะเนาะ เราก็นอนแล้วก็ทำตัวนี้เอานะฮะ ส่วน <laughs> นี่ก็รกน่าดูเลยนะครับ ก็คือเรานอนเองเนาะไม่เป็นไรนะครับ ขวดน้ำขวดน้ำอะไรเงี้ยนะฮะ ห้องนอนจะรกนิดนึงนะวันนี้นะไม่ได้เก็บนะฮะ โอเค นี่ก็คือ ห้องนอนของผมอ่ะ คืนนี้เราก็นอนอยู่ที่นี่นะฮะ อยู่ที่ปั๊ม อันนี้ก็คือเป็นตัวชาร์จแบตนะครับ ผมก็จะต่อสาย ชาร์จแบตก็คือเป็นชุด เกี่ยวกับ ไฟแบตเตอรี่นะครับ เอามานะครับ จะมีสวิตช์ไฟ เปิดนี่ครับนะฮะ สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดพัดลมได้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงไว้สำหรับชาร์จแบบ ไฟ 220 ได้นะฮะ ส่วนพัดลมที่ผมจะเปิดนะผมก็จะ ใช้เปิดตรงหูช้างนี่นะครับ เปิดหูช้างนี่นิดนึงนะฮะเพื่อให้อากาศมันถ่ายเท แต่ว่าผมก็จะใช้พัดลมด้วยนะครับพัดลมเป็นหนีบไว้ตรงนี้ นี่หนีบไว้ตรงนี้เลยนะฮะหนีบกับท่อแอร์นะเพราะท่อแอร์ผมเนี่ยมันก็จะลงไปอยู่ด้านล่าง อันนี้ผมเจาะกระบะเลยนะ เจาะกระบะแล้วก็ ท่อแอร์ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแอร์ที่ สามารถที่จะ ปั่นแอร์ได้นะ ถ้าเกิดว่าร้อนนะ ถ้าอากาศมันร้อนเนี่ยเราก็สามารถปั่นแอร์ได้นะครับ แต่ก็ต้องติดเครื่องยนต์เหมือนกันนะ เปิดแอร์จากด้านหน้าให้มาด้านหลังนะฮะ เอาไว้วันไหนที่ผมจะปั่นแอร์นอนแล้วผมจะทำคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งละกันเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันหนาวนะ ก็ไม่ต้องปั่นแอร์นอนก็ได้นะครับ ก็ ผมก็จะเปิดหูช้างด้านนี้อีกข้างหนึ่งนะครับ เปิดไว้นิดนึงนะฮะ หูช้างเนี่ยเปิดนิดเดียวพอนะครับ เพื่อให้ลมมันผ่านได้เนาะ แล้วผมก็จะ เปิดพัดลมนะครับ พัดลมเนี่ย เราตั้งให้มันเฉียงๆนะครับ เฉียงๆแบบนี้นิดนึง เวลาเราเปิดพัดลมเนี่ยนะครับ ลมมันก็จะออกไป ทางหูช้างนะฮะ พูดง่ายๆเลยว่าแรงลมของมันก็จะดันลมไปทางออกไปทางหูช้าง แต่ลมที่มันจะเข้ามาก็คือมันจะผ่านทางด้านหูช้างด้านนี้นะครับ นี่หูช้างเราไม่ต้องเปิดเยอะนะ เปิดเยอะแต่ยุงเข้านะครับ มีเพื่อนๆหลายคนนะที่ทำคลิปให้ดูแล้วเพื่อนๆถามว่าถ้ายุงมันไม่เข้าหรอมันก็เข้านะครับ ถ้าเราเปิดเยอะนะ หูช้างมันก็สามารถเปิดออกไปเยอะๆได้นะ เป็นนิ้วเลยเนี่ยนะฮะ เห็นด้านนอกเลย แต่เราก็ไม่อยากจะเปิดเยอะนะเราก็เปิดนิดเดียวนะครับ มันสามารถ ปิดเปิดได้เอาแบบนิดเดียวพอนะ ถ้าเราเปิดพัดลมปุ๊บอากาศมันก็จะถ่ายเทนะครับ นี่ พัดลมตัวนี้ก็เป็นพัดลมที่ใช้กับแบตเตอรี่ของเรานี่แหละนะครับ มันจะเปลืองแบตไหมมันก็ไม่เปลืองเท่าไหร่นะ ถ้าแบตเราดีๆเนี่ยนะฮะเราเปิดคืน2คืนก็ไม่หมดเนาะแต่ถ้าแบตเตอรี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยแนะนำว่าอย่าไปเปิด บ่อยๆนะครับมันจะทำให้แบตเตอรี่เราเสียเร็วได้นะครับ แต่ถ้าแบตเตอรี่ดีๆไม่เป็นไรนะครับ อ่ะโอเคนี่นะครับนั่นก็คือห้องนอนของผมเนาะอาจจะดูรกไปนิดนึงนะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์การทำงานมีเสื้อผ้าที่ใส่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มีพื้นที่นอนอยู่แค่นี้นะครับนะฮะ <laughs> ผมจะนอนข้างหนึ่งนะครับ นี่อันนี้ก็เสื้อผ้าที่ใส่แล้วนะยังไม่ได้ซักนะครับยังไม่ได้เก็บเป็นหมวดเป็นหมู่วันนี้ก็จะดูรกๆนิดนึง นี่นอนตรงนี้นะครับ ผมนอนคนเดียวก็นอนได้สบายนะครับ แต่มีหมอนไว้2ใบเอาไว้ก่าย <laughs> นอนนะครับโอเควันนี้ก็นอนหลับฝันดีนะครับในรถที่ ปรับแต่งมาไว้เพื่อการนอนนะครับคนไหนที่ดูคลิปแล้วนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรอยากจะถามเรื่องอะไรก็ถามได้นะครับสำหรับสายแคมปิ้งผมก็สามารถไปได้นะไปนอนตามสถานที่ต่างๆแล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยผมก็ใช้รถในการท่องเที่ยวด้วยนะครับ โอเคฝากกดไลค์ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับคืนนี้หลับฝันดี ที่ในรถนอน แต่ไม่ได้ปั่นแอร์นะครับเพราะว่าอากาศมันหนาวอยู่แล้วนะในช่วงนี้นะครับบ๊ายบายครับ